แกะกล่องลองวิ่งครั้งแรกกับ Apexbeat Swift สวัสดีทุกคนนะครับที่ติดตามช่องของผมอยู่นะครับ วันนี้เราก็มีรองเท้าวิ่งคู่ใหม่ รองเท้าวิ่ง Apexbeat Swift นะครับ ผมมีก่อนคู่หนึ่งนั่นคือคู่ข้างหลังผมเนี่ยครับ นั่นคือตัว Apexbeat Swift ที่ collab กับทางร้านรองเท้า Run to Paradise นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันสีขาวแบบนี้เลยเห็นไหม เป็นขาวแพลทินัมนะครับ ก็จะมีเหลือบแสงตรงนี้นิดนึงเนาะ ผมได้รีวิวรองเท้าคู่นี้ไว้เรียบร้อยนะครับในช่องผมเองนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปชมรีวิวรองเท้าคู่นี้ได้เลยนะ เดี๋ยวเราเก็บคู่สีขาวไว้ก่อนนะ เดี๋ยววันนี้เรามีสีใหม่มา แบรนด์ Apexbeat เนี่ยเป็นแบรนด์คนไทยนะฝีมือคนไทยล้วนๆนะครับ เราไม่เคยเห็นแบรนด์รองเท้าที่พยายามเก็บข้อมูล มีการฟังเสียงของคนใช้จริงๆ จุดนี้แหละครับเป็นจุดสำคัญนะที่ทำให้หลายๆคนชื่นชอบรองเท้าแบรนด์นี้นะครับก่อนจะชมคลิปนี้นะฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ ทั้งทาง YouTube ทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ใน TikTok นะครับ ใช้ชื่อ Account วิ่งให้อ้วน ฝากทุกคนช่วยติดตามด้วยนะครับ มามาแกะกล่องรองเท้าคู่นี้กันก่อนนะครับ นี่ Apexbeat นะครับ กล่องสีดำแล้วก็มีแถบแดงแบบนี้เลยนะครับ เราได้มาเป็นตัว Hyper Pink นะครับ ก็คือเรียกง่ายๆว่าน้องน้องม่วงเข้มเนาะก็ไซส์เป็น สิบเอ็ดจุดห้า ยู เอส Violet Black เนาะผมเรียกน้องม่วงเข้มนะ จะได้ดูแบบน่ารักน่ารักหน่อยเนาะเป็นไงบ้างทุกคน สีม่วงเข้ม อันนี้คือแสงไฟอยู่ในห้องผมนะครับ ถ้าไปมองข้างนอกมันก็ออกเป็นสีม่วงเลยนะ สีม่วงนะครับ แล้วก็มีแถบตรง S Power Foam ตรงนี้เนาะที่เป็นตัว midsole นะครับ เป็นแถบสีน้ำเงิน โลโก้สีน้ำเงิน แล้วก็ไปตัดเป็นสีชมพูด้านหลังนะครับ โลโก้ Apexbeat ตรงนี้เป็นสีชมพู ข้างทางด้านในบ้าง ข้างทางด้านในก็คล้ายๆกันนะ เห็นไหม ตัว midsole เนี่ยดำเลยนะครับ ก็มือมีแถบสีน้ำเงินตรงนี้เนาะ ส่วนตัว outsole ด้านหน้าเป็นสีน้ำเงิน ข้างหลังเป็นสีชมพู แล้วก็เจาะช่องตรงนี้มาเพื่อเพื่อจะเห็นตัวแผ่นคาร์บอนนะครับ insole เป็นสีชมพูนะครับ โลโก้ Apexbeat เป็นไงทุกคน การดีไซน์เนี่ยผมยกให้เลยว่าน่าจะเป็นเบอร์ต้นๆที่เป็นรองเท้าแบรนด์ไทยเนาะ เรื่องของวัสดุต่างๆ หลายๆอย่าง การดีไซน์ทุกอย่างเหมือนกันในตัว Run to Paradise เลยที่เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า หรืออะไรคนจะเรียกนะ ค่อนข้างที่จะเหมือนกัน วันนี้เราไม่พูดเยอะเนาะ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเต็มๆนะครับของตัว Apex Beat ว่าทำยังไงนู่นนี่นั่นยังไง สามารถเข้าไปชมในคลิปของผมได้เลยนะครับ ถ้าไม่ได้มองแค่เรื่องสีเนี่ย รองเท้ารุ่นนี้มันมีจุดที่มันต่างกับรุ่นก่อนหน้านี้ยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเนาะ จุดแรกเนี่ยที่หลายๆคนที่ใช้ทั้งรุ่นแรกและรุ่นที่สองเนี่ยเจอก็คือเรื่องของตัวลิ้นรองเท้าครับ เวลาวิ่งไปสักพักหนึ่งครับ ตรงลิ้นรองเท้าตรงนี้ครับ มันจะย่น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 ลงไปอยู่ข้างล่างตรงนี้เลย คู่สีขาวเนี่ย ถ้าคุณมองเห็นอย่างเงี้ยครับ คุณจะเห็นว่าตรงลิ้นรองเท้าเนี่ยมันไหลลงมาอยู่ข้างล่างเลย มันมีแค่เชือกตรงช่วงนี้ครับที่ ที่ยึดที่มันแข็งๆอยู่เนาะ แต่ว่าพอถึงตรงนี้ครับ มันก็ยังย่นอยู่ดี เนี่ยเวลาวิ่งมันก็จะตกไปอยู่สภาพนี้ครับ เขาทำการแก้จุดนี้ครับ ที่หลายๆคนบ่น เรื่องลิ้นรองเท้าที่มันไหลลงไปตลอดเวลาเนี่ย ด้วยการเย็บตรงนี้ครับ เย็บจุดเดียว แก้ปัญหาทุกเรื่องจบเลย คือปกติแล้วอ่ะคุณเวลาคุณสวมใส่ใช่ป่ะคุณก็ใส่แล้วคุณต้องดึงลิ้นลิ้นตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย แต่ว่าหลายๆคนผมเห็นนะ เอาไปเย็บเองนะครับ ก็อันนี้ก็ระวังนิดนึง เพราะว่าตัว upper เนี่ยค่อนข้างที่จะบางมากแล้วเขาเย็บบางทีเนี่ยเราไปเย็บเอง บางทีมันอาจจะทำให้มันชำรุด แล้วก็มันก็จะขาดแล้วก็ลามไปในจุดอื่นด้วย อันนี้จุดนี้ต้องระวังนะครับ ผมไม่แน่ใจนะ ผมทักไปที่เพจ Apex Beat เนาะ แล้วผมก็ถามว่า เฮ้ย midsole ทำอะไรมาเปล่า ใครที่รู้สึกเหมือนผมที่ใช้สองรุ่นนี้แล้วเนี่ย เกิดความรู้สึกอะไร นิดๆหน่อยๆเนี่ย รบกวนช่วยคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ทีนะ ผมต้องใส่ตัวสีขาวเนี่ยครับ ผมหยิบมาใส่บ่อยมากเลยอะมันทำให้ผมรู้สึกถึง Next Percent สองครับ ในการใส่รองเท้าคู่เนี่ย แต่โอเค upper มันไม่เหมือนนะ แต่ว่า feeling มันเหมือน คือหนึ่งมันมีอาการ นุ่ม จุดที่มันนุ่มเนี่ย มันไม่นุ่มแค่แบบ คุณลงเท้าแล้วมันนุ่มนะ มันนุ่ม ในวันที่คุณวิ่งลงตรงนี้ และในเวลาที่คุณเหนื่อยที่คุณลงส้นตรงช่วงนี้ครับ มันเลยทำให้ผมรู้สึกถึงแบบ feeling ของตัว Next Percent สองครับ แต่ตัดมาที่ภาพรองเท้าคู่นี้ครับ ตัว S Power Foam ผมแค่รู้สึกว่ามัน firm กว่าคู่นี้ หรืออาจจะเป็นไปได้ที่ว่าเราลองวิ่งครั้งแรกจริงๆ เนี่ยครับ ผมลองกด ผมลองกดให้ทุกคนดูไหม เรารู้สึกว่ามันมันแน่นเว้ย มันแน่นขึ้น แต่กลับมาคู่นี้ครับ เนี่ยคู่นี้ นุ่มเลย แค่ลองกดนะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาจูนตัวโฟมสองรุ่นนี้ มาในลักษณะแบบใด มันเลยทำให้ผมเกิดอาการแบบนี้ขึ้นมา ทั้งๆที่หนึ่งผมก็ไม่ได้เป็นคนวิ่งเร็วมากเนาะ ผมวิ่งแบบเพจแบบหกไปปลายสิบโลอะไรเงี้ยครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึก เปรียบเทียบนะสองรุ่นนี้และมันชัดเจนที่สุดเลยคือ ตรงช่วงด้านหลังเนี่ยครับ เรารู้สึกไม่รู้ดิผมผมลองกดให้ทุกคนดูนะ ผมรู้สึกว่าคู่นี้มันนุ่มมันนุ่มหมดเลย เวลาเราวิ่งแล้วเราเหนื่อยครับ เราจะชอบลงตรงส้นเท้าบ่อย แต่คู่นี้พอมันลงส้นเท้าแล้วอะ ผมรู้สึกถึงอาการแน่น อาการ firm เราเราไม่ใช้คำว่าแน่นเนาะเราใช้คำว่ามัน firm อะ ตอนนี้เนี่ยรองเท้า Apexbeat Swift นะครับ ก็ทำออกมาทั้งหมด สาม สีเนาะสีผมเลือกตัดสินใจเลือกซื้อสีนี้นะครับ ก็คือตัวสีน้องม่วงเข้มนี่เอง กับอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีขาวเขียวเหลืองเนาะแล้วก็จะเป็นขาวพื้นดำแล้วก็ตัดส้มนะครับ ก็จะเป็น สาม สี สาม แพ็ค เป็นไงบ้างทุกคน เดี๋ยวลองเทียบไปดูอีกทีหนึ่ง ชอบชอบอันไหนมากกว่ากัน มันก็ดูแบบคนละแบบคนละแบบเนาะ ชอบคู่ไหนมากกว่ากันครับ ช่วยตัดสินใจหน่อย มาคุยกันเรื่องราคาบ้าง เนาะราคาป้ายของเท้าคู่นี้ครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาป้ายเลยนะ เอาแบบราคาป้ายเลยนะ ก็ถ้าซื้อใน Shopee หรือซื้อใน Marketplace นะ ช่วงนี้คุณอาจจะได้ลดส่วนลดแบบประมาณ ห้าร้อย หรือ สี่พันห้าร้อย อย่างเงี้ยครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าคุณแบบอยากได้จริงๆนะ แต่ผมแนะนำทุกคนนะครับ ที่ดูคลิปนี้หรือติดตามในช่องผมอยู่เนี่ย อดทนไว้แล้วใจเย็นๆครับ กับรองเท้าคู่นี้ครับ ราคาป้ายเท่าไหร่นะ ราคาป้าย สี่พันเก้าร้อย ครับ ผมเจอใน Shopee คือ สามพันหกร้อย คือเบื้องต้นก่อนเนี่ย Shopee มันลดให้ หนึ่งพัน บาทใช่ไหม กับรองเท้าราคาแบบห้า สี่พันเก้าร้อย ราคาเต็มเนาะ แล้วก็เราก็ได้รับส่วนลดจากทางร้านเพิ่มอีก อาจจะร้อยหนึ่งสองร้อยแล้วแต่ร้านเนาะ แต่ถ้าคุณมี coin ที่อยู่ใน Shopee ครับ คุณเอา coin มาแลกคุณก็อาจจะได้ส่วนลด สามพันหกร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาทเนี่ย ผมโพสต์วันห้าห้าครับในแฟนเพจของผมเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะหารองเท้าที่ราคาค่อนข้างดีหน่อย อดทนนิดนึงนะครับ กับการที่เราจะอยากได้ ผมเข้าใจว่าทุกคนอยากได้รองเท้าใหม่เนาะ แต่ว่าถ้าเราได้รองเท้าใหม่เนี่ยในราคาที่มันย่อมเยาวหน่อย หรือในราคาที่มันคุ้มหน่อยมันก็น่าจะดีเนาะ รองเท้าคู่นี้มันเหมาะกับคนอ้วนแบบผมหรือเปล่านะ ผมบอกงี้นะ คือมันมีรองเท้าบางประเภทที่มันเป็น super shoe ที่ผมจะไม่แนะนำให้คนที่มีน้ำหนักตัวเยอะ หรือเพิ่งเริ่มออกกำลังกายเนี่ยซื้อเนาะ มันไม่มีเรื่องของตัวชั้นบุนะครับ ที่มันจะรองรับน้ำหนักตัวคุณหรือรองรับแรงกระแทกต่างๆที่คุณกระทำลงไปบนพื้นแล้วมันจะสะท้านกลับขึ้นมาน่ะ ผมก็จะไม่แนะนำให้คุณใส่ super shoe แบรนด์ดังหลายๆแบรนด์เนาะ จะเห็นว่าคอนเทนต์ผมจะมาแนวนี้หมดเลยนะ ถามว่าคนมีน้ำหนักตัวเยอะๆ อย่างผมเนี่ย ตอนนี้ชั่งเมื่อเช้าเนี่ยน้ำหนักตัวผมก็ร้อยกว่าอยู่แล้วเนาะ กับการลองใส่รองเท้าคู่นี้เนี่ย คือมันไม่เหมือนกับ super shoe คู่อื่นที่มันจะต้องเค้นความเร็วมากๆจัดๆคุณต้องวิ่งเร็วๆมากๆ รองเท้าคู่นี้มันเร็วได้ครับ แล้วมันก็ช้าได้ด้วย และที่สำคัญคือตัว midsole ตัวชั้นบุต่างๆเนี่ยมันก็รองรับให้ประมาณนึง แต่มันก็ไม่ได้รองรับขนาดแบบคุณจะต้องไปใส่เป็น max cushion ที่มัน เทอะทะและมีน้ำหนักตัวเยอะๆเนาะผมแนะนำอย่างนี้ว่าคุณสามารถใส่ได้ครับ แต่ว่าอยู่ที่เวลาคุณวิ่งและย่านความเร็วแล้วล่ะว่าคุณจะวิ่งเร็วแค่ไหนวิ่ง pace เจ็ดวิ่ง pace แปดก็ถามว่าวิ่ง pace นี้เนี่ยวิ่งได้หรือเปล่า ผมบอกว่าอย่างนี้ครับว่าวิ่งได้ครับ แต่ถ้าจะให้มันสนุกจริงๆอ่ะคุณอาจจะต้องวิ่งไวกว่านั้น เรื่องของ ground contact เองเรื่องของ stride length เองต่างๆเนี่ยก็อันเนี้ยน่าจะสนุกกว่านะผมพูดอย่างนี้ดีกว่าน่าจะสนุกกว่าแต่ถามว่าใส่ได้ไหมผมแนะนำไว้ว่าใส่ได้ ช่องทางในการจำหน่ายของ Apexbeat Swift นะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดลิงก์เข้าไปสั่งซื้อด้วยนะใน Shopee นะครับ โอเค ฝากขอบคุณที่ดูทุกคนที่ดูคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะไปอะไรโปรดติดตามชมนะครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ